แถลงการณ์ของกัมพูชามันกล้านะ กล้าเคลมว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเขมร แล้วมันบอกแล้วว่าต่อไปนี้พื้นที่ 4 จุด 1 ปราสาทตาเมืองธม 2 ปราสาทตาควาย 3 ปราสาทตาเมืองโต๊ด 4 ตรงนี้สำคัญนะพี่น้อง มันใช้คำว่ามอมเบย MOMBEI มันใช้คำว่ามอมเบย คือจุดที่ 4 ที่จะไม่มีการเจรจา JBC กับฝ่ายไทย มันบอกว่ามันจะร้องไปที่ศาลโลก พี่น้องเชื่อไหมครับว่ารัฐบาลไทยยังมงมางาหลาอยู่เลยว่าจะ JBC เราจะมาคุยเท่ให้กับประชาชนคนไทยฟังนะว่าจะเจรจา JBC เฉพาะจุดที่มีปัญหา ก็คือจุดที่ช่องบก แล้วพี่น้องไปเปิดดูเลยฮะ มอมเบยมันเป็นภาษาเขมร ถ้าเป็นภาษาไทยมันหมายถึงช่องบก เท่ากับเขมรประกาศชัดเจนในแถลงการณ์ของเขมรว่าจะไม่เจรจาแม้แต่ช่องบก แต่รัฐบาลไทยยังมงมงาหลาว่า 14 นี้จะไปเจรจาเรื่องช่องบก พ่อมสิเขาไม่เจรจากับคุณ นี่มันคือความหน่อมแนม ความอ่อนแอ ความไร้ประสิทธิภาพในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย